เพราะว่า
ซึ่งบอกเลยว่า
นักดนตรี Jazz ในพื้นที่ของจังหวัด Saraburi นี้เก่งมาก แล้วมีเยอะด้วยก็รวมกลุ่มกันมาเป็น Jazz community นะครับประกอบกับเราใช้พื้นที่ของเราเนี่ยที่เป็น Unseen New Chapter
Now we have
ตรงนี้ location ข้างหลังเขาเรียกว่าวิวพันล้าน มาจัดคอนเสิร์ตที่นี่จะผลักดันการท่องเที่ยวของจังหวัด Saraburi ทั้งจังหวัดนะครับเพราะว่าตรงนี้มีส่วนร่วมหลายอย่าง นอกจากหอมนสิการแล้ว ยังมีชุมชน
We can just
พระพุทธบาทน้อยที่อนุรักษ์เขาข้างหลังที่เห็นเราเห็นเนี่ย
for your
มาจะ 30 ปีแล้วมั้ง
take a pictures
ให้สวยงามแบบนี้ พอมีหอมนสิการมาตั้งอยู่ตรงนี้ก็ perfect เลย ได้รางวัล New Chapter เลยครับผม ทีนี้การจัดครั้งแรกเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าคนยังไม่คุ้นชิน ว่าท่านผอ.ก็ใจกล้าที่จะสนับสนุน พร้อมกับทางเซิร์ฟกรุ๊ปเองนะครับ มองเห็นแบบเดียวกัน ก็คือทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ เรามองเห็นแบบเดียวกัน เห็นศักยภาพของจังหวัดที่มีมากกว่าที่ทุกๆคนคิด
together.
มันเกินกับคำว่าเฮ้ยสุดท้ายเราได้คำว่า เฮ้ย Saraburi มันไม่ใช่ทางผ่านนะ เชื่อมโยงกันได้เพราะเป็นเรื่องของ mindfulness ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจนะครับ ให้มาเที่ยวกันพักผ่อนหย่อนใจ มี ความสงบในใจแล้วก็ได้ เที่ยวได้สิ่งดีๆกลับไปแม้กระทั่งการถ่ายรูปธรรมชาตินะครับ เท่านั้นยังไม่พอรวมถึงนอกจากจุดนี้ยังมีรูทอื่นๆ ในจังหวัดตรงนี้ ไปเที่ยวได้ต่ออีกแบบนี้ครับ เราคิดกันแบบนี้เลย เรายกระดับไปถึงคิดว่าน่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับ ให้เป็นแลนด์มาร์คเราลองสังเกตนะครับว่าตอนนี้ในที่เที่ยวจังหวัด Saraburi อ่ะไม่ว่าจะเป็น หลาย ๆ ที่เราไปดูใน TikTok ในเที่ยว network อ่ะ จะมีคำว่า Saraburi แล้วมาที่เที่ยวตรงนี้เยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก และเยอะมากด้วยใช่ไหมครับท่านผอ.
ก็ในนามของผู้จัดนะครับเราเห็นเหมือนหอมนสิการจริง ๆ ว่า คือตรงนี้มันมีเพชรเม็ดงามของธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วมีการ รักษาพันธุ์อนุรักษ์ของทำป่าไม้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าสังเกตดูดีทำเลครับเขาใกล้กรุงเทพมันเป็นทำเลศักยภาพแล้วที่มีอนาคตเนี่ยเป็นที่จับตามองแน่นอน เพราะมีถนนสายต่างๆเนี่ยที่ออกมาอีกมากมายเลยนะครับก็เราเห็นตรงกันแล้วก็ในอีกจุดหนึ่งครับ คือถ้าพูดถึงธรรมะนะเราจะคิดถึงคนอีกยุคหนึ่งแต่นี่ครับมันคือมิติใหม่ๆ ที่อยากเอาดนตรีหรือเอา mindfulness หรือเอาสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อโปรโมทให้สถานที่ที่ใกล้ๆกับกรุงเทพเนี่ยดังยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการสนับสนุน Saraburi แบบเต็มที่เต็มกำลังครับตรงนี้ครับอันนี้คืองานแรกครับ
อีกแน่นอนครับ แต่ว่าต้องขอดูเป็น step by step วันนี้รอบเนี้ยก็เป็นเขาเรียกว่าเอาซอฟต์พาวเวอร์มาใช้ เป็นนักดนตรีในจังหวัดนะครับ การที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย เราจะทำให้มิติต่างๆของการท่องเที่ยวเนี่ยมีความหลากหลายและมีความหมายมากขึ้นนะครับ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สำคัญ การที่เป็นประโยชน์ตรงนี้ต่างชาติเขามองเห็นครับ เขามองเห็นไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวการใส่ชุดไทยนะครับดนตรีพื้นถิ่นอาหารพื้นถิ่น เราลองไปดูว่าต่างชาติเขา crazy พวกเรามากๆนะครับ crazy ขนาด ก๊อปบางเมนูไปขายด้วยซ้ำใส่ชุดไทยไปเดินบ้านเขาเองด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับเราเห็นแล้วว่ามันมีโอกาสเราต้องใช้นะครับใช้เป็นประโยชน์
ที่ทุกท่านทราบนะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหอการค้าหอมนสิการนะครับบริษัทเซิร์ฟเนี่ยเราต่างมองเห็นว่าที่เนี่ยที่หอมนสิการแล้วก็เรื่องดนตรี Jazz เนี่ยมีศักยภาพที่สามารถจะดึงดูดให้คนหรือนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นเข้ามาเที่ยวจังหวัดสระบุรีมากขึ้นแล้วก็เกิดภาพลักษณ์ใหม่ๆนะครับสระบุรีมีอะไรใหม่ๆเข้ามาจากเดิมเที่ยวกลุ่มใหม่ๆแล้วก็กลุ่มเดิมๆแล้วกลุ่มมีเงินเนี่ยนะครับเริ่มจะเข้ามามากขึ้นซึ่งเราก็เห็นว่าถ้าเรา หอมนสิการหอการค้าบริษัทเซิร์ฟแล้วก็เราเนี่ยมองว่าถ้าเราจัด Jazz ขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยอีกด้านหนึ่งดึงลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งคนที่มีกำลังซื้อมีศักยภาพสูงได้เดินทางเข้ามาแล้วก็มาสัมผัสความรู้สึกใหม่ๆซึ่งจังหวัดสระบุรีไม่เคยมี Jazz มาก่อนนะครับแล้วเป็นครั้งแรกที่จังหวัดสระบุรีจัดงาน Jazz แบบนี้นะครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีศักยภาพเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะครับเป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งที่จะกระตุ้นให้คนเดินทางมาท่องเที่ยวโดยใช้เรื่องดนตรีเป็นสื่อนะครับ